คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่เท่มากๆ แล้วก็ดังมากๆด้วยค่ะโจอี้บอยคุณผู้ชมคะโดยเราเนี่ยมักจะเห็นผลงานของเขาผ่านทางเวที แล้วก็ช่องทางโซเชียลต่างๆ มากมายใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นนักร้องที่มากประสบการณ์จริงๆ นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วค่ะ ยังเป็นกรรมการด้วยไปทัวร์คอนเสิร์ตอีกหลายๆที่โอ้โหเรียกได้ว่ามากความสามารถงานเยอะไปหมดเลยค่ะ จนล่าสุดนะคะต้องบอกว่าโจอี้บอยค่ะเขาก็มาร่วมรายการ The Diver EP ที่ 159 ตอน Coach The Voice All Star ที่มันมีบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องบ้านของตัวเอง แล้วโอ๊ตปราโมทย์ก็ถามว่าพี่โจซื้อบ้านหลังนั้นใช่ไหมพี่ พี่โจเขาก็บอกว่าใช่บ้านในหนังอ่ะโอ๊ตก็เลยถามต่อค่ะว่าบ้านในหนังใช่ปะผมดูบ้านหลังนั้นมาแล้วโอ้โหโคตรสวยเลยแล้วมันมีช่วงจังหวะหนึ่งผู้ชมขาในรายการ The Diver นะคะในช่วงที่ใกล้ๆจะปิดรายการละโจอี้บอยเขาก็พูดถึงบ้านของตัวเองเป็นย่านแถวโรงพยาบาลสมิติเวชทองหล่อบอกว่าเนี่ยช่วยวนผ่านแถวสมิติเวชหน่อยนะจะลงบ้านไงโจอี้บอยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตูเคยได้ยินมานะตูเห็นเขาบอกเหมือนกันบอกว่าเอ็งเนี่ยมาดูหมายถึงโอ๊ตปราโมทย์มาดูเอ็งเนี่ยเป็นคนที่3ญาญ่าเนี่ยเป็นคนที่2ที่ไปดูบ้านหลังนั้นตูเนี่ยเป็นคนแรกที่ไปดูโอ้โหพูดด้วยความภูมิใจใช่ไหมคะแล้วตูก็ซื้อแล้วด้วยนี่ไงไปดูสดปุ๊บซื้อเลยอ่ะญาญ่าไปดูต่อแล้วโอ๊ตก็ไปดูต่อแต่เสียใจด้วยเพราะว่าพี่โจอี้เขาได้ไปแล้วแล้วญาญ่าเนี่ยด่ายับเลยแบบเนี่ยพี่แบบบ้านหนูนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นบ้านหลังไหนนะจะสวยขนาดไหนนะในหนังเนี่ยคือบ้านหลังไหนหรือเปล่าจะสวยขนาดไหนถึงขั้นต้องแย่งกันซื้อคุณผู้ชมคะดาราหลายคนจะไปจับจองแต่ก็พลาดค่ะเพราะว่ามันกลายเป็นของพี่โจอี้บอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าพี่โจอี้ค่ะหลายๆคนก็รออยู่นะคะรอชมแล้วว่าเอ๊ะบ้านเนี่ยจะสวยหรูหราขนาดไหนค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม